เอาละค่ะ ตอนช่วงท้ายนี้ก็ได้เห็นหน้าเห็นตาได้ฟังเสียงกันบ้างแล้วนะคะ ได้มาอัปเดตในส่วนของที่เป็น playlist ของ SuwannaphoomShow นับวันก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าในส่วนดีก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้จักYouTube ตรงนี้เลย หรือบางทีอาจจะมีคำถามว่า ทำแล้วในคลิปเอาไปลงที่ไหนจะติดตามได้ยังไง แล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook จะไปดูที่ไหนก็เนี่ยเลยค่ะ เป็นคำตอบที่ว่าไปดูที่ YouTube นะคะ อยู่ที่ไหนก็ดูได้ด้วยความสนใจในส่วนไหนอะไรยังไงก็ติดตามได้ค่ะ เพราะทำด้วยที่เห็นประโยชน์ เพราะจาก YouTube เองดิฉันได้เรียนรู้ถึงความอดทนนะคะ การ ฝึกจิตฝึกใจ ให้ มี การเตรียมตัวที่ดีก่อนที่จะไป และพอไปแล้วในระหว่างช่วงอัดหรือถ่าย ภาพอะไรยังไงก็ตาม ทำให้ได้คิดว่าจะถ่ายภาพไหนอะไรอย่างไรนะคะ แล้วก็ บางครั้งนะคะก็ลืมกล้องนะ มีอยู่ในสองส่วนก็คือว่าจะเป็นกล้องวิดีโอ แล้วก็มือถือ มือถือนี่ยังไม่เคยลืม แต่ว่ากล้องวิดีโอนี่เคยลืมแล้ว2ครั้ง ลืมแล้วทำยังไง อ้าว กลับไปบ้านไปเอาวิดีโอก็ไม่ทันแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่เตรียมเตรียมไว้ค่ะ แต่บางทีแล้ว เอาขึ้นไปข้างบน เอาไปชาร์จต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอจะไปจริงๆ ลืมเลย พอไปถึงงาน โอ้ย แย่เลย วิดีโอไม่มี ครั้งแรก โอ้โห แบบใจไม่ดีมากเลย แต่พอหลังจากนั้นก็ได้เรียนรู้ว่าทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดในเมื่อว่าทำแล้ว ก็เลยใช้มือถือเนี่ยค่ะ อัด แล้วด้วยที่ว่ามือถือมันจะอัดนานไม่ได้อะไรยังไง แล้วก็อัดเป็นช่วงๆ แล้วก็มาทำเป็นคลิปในลักษณะบรรยากาศงาน เป็นในลักษณะที่สรุป เพราะฉะนั้นไอเดียเราก็สามารถที่จะปรับได้จากสิ่งที่เราทำ นั่นแหละค่ะ อันนั้นก็ได้เรียนรู้ เพราะไม่งั้นแล้วเราก็จะกระวนกระวาย โอ้ไม่มีกล้องก็ ทำอะไรไม่ได้เลย อันนั้น ได้ เนี่ยค่ะ ตระหนักเลยว่ามันไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่มีสิ่งที่เราอยากจะเตรียมไว้ทำไว้ขาดมันไปแล้วไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามที่มีค่ะ และยังมีเคยครั้งหนึ่งซึ่งไป ที่สวีเดนนะคะ แล้วก็ ถ่านเนี่ยในกล้องวิดีโอเนี่ยมันจะหนักใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าอุ๊ยเขาให้ไม่กี่กิโลเอง 7 กิโลมั้งคะ กระเป๋าเล็กๆ ถ่านหลายก้อน 5 ก้อน โอ้โห หลายขีดเลย <laughs> เดี๋ยวรวมๆกันแล้วอาจจะเป็นโลเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้างั้นก็เอาใส่ใต้เครื่องไปก็แล้วกัน นะคะ แล้วก็ห่อไว้แพ็คอะไรอย่างดีเลย ปรากฏว่ากระเป๋านั้นถึงตอนช่วงหลัง ตัวถึงแล้ว แล้วงานเขาก็เริ่มแล้ว แต่ว่าไม่สามารถที่จะอัดได้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ เพราะว่าวิดีโอเนี่ยจะอัดได้มากกว่า แต่ว่าถ้ามือถือเนี่ยมันจะร้อนนะคะ แล้วก็ความจำมันก็จะใช้มากอันนั้นไม่ได้ ก็อาจที่ว่าเราทำผิดพลาดเองนะคะ ด้วยที่ว่าไอ้ ถ่านแบตเตอรี่เนี่ย ไม่ทราบสิ เพราะว่าอย่างที่เป็นที่ชาร์จ โทรศัพท์หรืออะไรเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่ให้ใส่ใต้เครื่อง เพราะว่ามันอาจจะระเบิดขึ้นมาได้อะไรยังไง แต่ถ่านมัน ไม่ทราบสิคะ นั่นแหละค่ะ กระเป๋ามันเลยถึงช้า ก็เลยทำยังไง โอ้โห ก็ไม่ต้องใช้ เพราะเราไม่มี ใช่ไหมคะ ก็เลยใช้มือถือนั่นแหละอัดมา เพราะนั้นตอนที่เราทำไปเนี่ย เราก็พยายามที่จะ ใจ สงบ ผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่คำนึงถึงแต่ว่าโอ้ยกระเป๋ายังไม่มากระเป๋ายังไม่มาอย่างนี้เราจะทำจะอัดได้ยังไง ก็ นั่นแหละก็เลยคิดว่าไม่มาไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังได้เห็นยังเอาไปเล่าได้ใช่ไหมคะเอาไปเขียนเล่าอะไรยังไง แล้วก็ในลักษณะนั้นตอนนั้นก็เลยใช้มือถือเนี่ยนะคะ ว่าอัดเป็น เหมือนกับที่ไปวัดงานวัดนั้น แล้วก็ ลืมกล้องวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้ในหลายจุดหลายด้านด้วยกัน จากที่ว่าเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว แต่กลับอ้าวไม่ได้เอามา อ้าวไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้นะคะ คือสิ่งนั้นเนี่ยแหละ จะบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งในหลายๆอย่างที่ได้เรียนรู้จากการทำ วิดีโอจากการที่ทำคลิปอะไรต่างๆนี้ ก็ด้วยที่ว่าตอนแรกก็มีโอกาส พอโอกาสก็อัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อยๆ กิจกรรมโน้นกิจกรรมนี้ แล้วก็พอมาอุ้ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างได้ฝึกตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอก มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ายังมีโอกาสที่จะได้ทำต่อไป ก็ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้จากสิ่งที่ทำตรงนี้ ซึ่งว่ามันดีแล้วประโยชน์มากเลย แล้วไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ประสบการณ์ในตรงนี้ คือต้องทำเอง ปฏิบัติเอง อย่างนั้นเลยค่ะ